สวัสดีครับผม เช้ามื้อนี้วันที่สิบสองนะครับวันอาทิตย์ที่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ตื่นเช้ามา เอกมงคล ตอนนี้ไล่ตามสาว ก็เพิ่นบอกซื้อมาอยู่ของหอยแมวครับ เป็นเบอร์เบอร์ครับจำชื่อไม่ได้ สวัสดีครับได้โอครับ เกือบสองโมงแล้ว มื้อนี้ส่งคึมๆบ่ฮ้อนปานใด ครับ ควายกลุ่มหนึ่งไปทางคุณนะครับ สวัสดีครับผม สุ่มไผ่สันครับสุ่มไผ่สันชลบุรีครับ สุ่มไก่ นี่ครับวันอาทิตย์เอ๋มงคลกับน้ำแม่นี่ครับแม่นี่ก็ห้องไปเสียผู้นี่ แม่นี่ห้องหาลูกอยู่ ปลาปะครับ ปลานี่โอ้ย ออกไปหลายครับออกไปหลาย ปรากฏปลาอันนั้นออกไปเพราะจับได้อยู่ข้างนอกอยู่ครับ น้ำเริ่มแห้งก็ ลูกปลานิ่นออกไปหลายแล้วก็ปลาตะเพียน ปลาคอไม่ต้องไปถามนะครับปลาคอนี่ออกคือสิเบิดละ อ่าสวัสดีครับผม เอา แม่น่ะน้ำหาลูกหรือยังไงบุ เอ๋มงคลก็น้ำก้นอยู่ครับแม่นี่มีส่งคือกับมู เอา พายางกับยางน้ำก้นมานี่ละ พอพอกลุ่มหนึ่งไปทางผุนครับกลุ่มหนึ่ง สาวกลุ่มหนึ่งไปทางผุน เดี๋ยว ภารกิจตามเอกมงคลก็ต้องตามเอกมงคลครับ ผู้สาวพายางล้อมสระอยู่ วันนี้ก็ อาชีพ อยู่ในช่วงตามกันอยู่ครับบ่ทันได้คิดว่าบ่ทันได้นิ่งนะครับ เพราะสาวนั้นไปเสร็จแล้วย่าง ย่างไป เดี๋ยว ย่างไปย่างมาอยู่สาวนั่นก็ได้ ย่างล้อมสระอยู่ ไปไปมายืนออกกันอยู่นี่เนาะ สาวสาวสาวนี่ ไปลูกไป ไปไปไป ห่วย เดินเดินเดิน สายฝนครับสายฝนครับ ตันหยงครับ ไม่ต้องคูนสาวแพทย์ครับอยู่นี่ ไปไป นี่ครับเอกมงคล ช่วงนี้คึกครับมือที่แปดแล้วว่าท่านในเสื่อง ครับ ไปไปไป แปดมือแล้วว่าท่านในเสื่องตัวใดอยู่ก็สิ อาจจะโมโหเนี่ยนิดนึงนะครับ นี่สาวๆกลุ่มนี้ก็ ไปลูกไป โอ้ยังลาดตะเวนอยู่เว้ย ไปไปหากินยาไป นี่ ลูกคนไปใส่นอแม่เลย ห้องหาลูกแล้วลูกไปอยู่ทั้งคุณครับลูก ลูกไปไกลแล้ว ลูกผูลูกผูคนไปทั้งคุณแล้ว นำหาลูก ไปไปไป โอ้ลูกไปอยู่กับฝูงทั้งคุณแล้ว ครับแม่นี่ นี่ครับ เห็นคนก็เดี๋ยวเดี๋ยวตามมาครับ เมื่อกี้สาวพายางล้อม นี่ครับ ส่งเอินหากันอยู่สิบ แม่นี่นำหาลูกชายครับ ลูกชายไปอยู่ทั้งฝูงทั้งบุญครับลูกชาย เดี๋ยวเดี๋ยวดึงไปหาลูกก่อน ไปละไป ครับตัวผู้ตัวเมียเอินหากันครับตอนนี้ นี่ครับเอ๋บางคนก็เอินอยู่นี่ ครับ เอินหาตัวเมียอยู่มื่อนี้ก็มีสาว โอ้เดี๋ยว จำชื่อว่าได้อีกแล้วเพิ่นบอกชื่อมาอยู่ สวัสดีครับบุจิ บุติพรครับน้องบุติพร ปุกลุกสาวปุกลุกนะครับ รอต่อไปนะครับกัน หมอเคสมากก็สิตรวจทองครับสิบเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดบ่ ตรวจทองก็จะมีสาวอุบลครับตรวจทอง สาวแพทย์ครับสาวแพทย์สาวปุกลุกสามตัว ต้องมีการตรวจทองเอ้ยตรวจ ให้หมออุลตราซาวด์เบิ่งนะครับ นี่แม่โคราชนำคน มาเอกมาตรวจสัตว์ให้เพิ่นเด้อ โอ้ยันนอนน้ำก่อนเด้อนี่ สาวนี่ก็ส่งสิขึ้นอยู่ แม่เงินแม่เงินครับซื้อเงิน แม่นี่มาจากโคราชซื้อเงินมาสั่น สาวเงินสาวเงินกับลูก นี่ครับ ครับเมื่อวานก็ไปทั้ง หนองบัวครับไปเบิ่งลูก ไส้เอกมงคลครับ ลูกไส้เอกมงคลตัวที่สี่นะครับตัวที่สี่ที่เพิ่นผสมก่อนหน้านี้อายุก็ ปีหนึ่งเดือนครับเพิ่นแจ้งมาปีหนึ่งเดือน อ่า กับแม่แพร่ครับสายชลบุรีก็ เขาท่าอยู่ครับ ปีหนึ่งเดือนอ่าด้านหน้าสูงร้อยสามสิบแปดกว่าครับ สามสิบแปดครึ่ง ด้านหลังเพิ่นว่าร้อยสี่สิบเอ็ดบอกเพิ่นลงไว้ ก็ถือว่าโอเคครับในเกณฑ์ เพราะว่าเอ๋มงคลปีหนึ่งเดือนนี่สูงร้อยสามสิบห้านะครับตัวนี้ร้อยสามสิบแปดก็ถือว่าน้ำเลี้ยง กับพันธุกรรมพ่อแม่ก็ โอเคอยู่ นี่ครับ ก็ถือว่ามาดีก็พออยู่สำหรับ เอกวายุนะครับ ของน้องชายทาง น้องบัวลำพู แม่ควายก็เป็นของน้องต้ยครับพ่อต้ย เพิ่นได้มาจากชลบุรีนะครับ เสือสายลานชลบุรีเพิ่นว่า ตัวแม่นะครับ สวัสดีครับน้องต้นครับ ไอ้ยะอ้วนหมูบินสวัสดีครับผม สองสาวนี่ สองสาวนี่ตันยงครับสายฝนครับตรวจสัตว์ รอเพิ่นวันที่สิบนะครับตัวหนึ่งไอ้ สายฝนวันที่สิบเอื้อย ก็ผ่านดับไม่มีปัญหาตัวนี้ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งตัวอื่นนะครับ สำหรับลูกตัวอื่นก็ อาจจะ มีเวลาก็จะไปเบิ่งอยู่นะครับ ลูกตัวที่เขาออก ช่วงต้นๆครับลูกต้นๆ อ่าช่วงต้นๆ ที่ออกมาแล้วนะครับตัวผู้ตัวเมีย เดี๋ยวจะได้นำเสนอต่อไปนะครับสำหรับลูก ตอนนี้ที่ลงคลิปไว้กับประมาณสามตัวครับยังไม่ทันได้ออก อากาศอยู่ครับอาจจะออกออกทาง YouTube นะครับผม สวัสดีครับป้า ป้าสูนะครับป้าสูจากฟลอริดานะครับ นี่ครับตัวนี้สาวปุกลุกครับปุกลุก หมายคือบ่แว่ปุกลุกนะเอกเอ้ย เจ้าของคนถ่ายอยู่ นี่ปุกลุกครับจอยไปแล้ว นี่สาวอุบลครับ แว่เพิ่นแน่โอ้ยปุกลุกยามไหนสิขึ้นนี่เพิ่น เลื่อยลอยเสื่องมาแล้วบ่ปุกลุกเอ้ย วันที่ขออนุญาตตรวจนะครับวันที่ สิบเจ็ดหมอเคนกลับมาก่อนครับ สวัสดีครับปาสุครับ นี่ครับแม่ลูกคู่นี้นะครับของห้อย ตีมันก้นน้ำอยู่สองมือแล้ว บ่ฮู้ว่าสินิ่งบ่ <coughs> น้องชายอยู่ทางอิสราเอลนะครับ หากินเบิ่งดู เห็น คุ้มกันอยู่เมื่อเช้านี่ก็ได้ บ่ทันนิ่งครับ เบิ่งน้องแพทอีกน้องแพทน้องแพท ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งกะ ทองมาแล้วครับแต่ว่าบ่แม่นทองเอกมงคลครับ สาวแพทนี่ครับ จอยย่างครับสาวแพทค่อยส่งนี่ แต่ว่าหัน บ่ทันขึ้นน้ำมูอยู่ แพท เป็นเดือนเด้อแพทเอ้ยบ่ขึ้นนี่ ครับ ก็ยามลงไปเข็มที่สามนะครับ เดี๋ยวต้องตรวจ วันที่สิบเจ็ดจริงครับหมอมาสิบหกสิบเจ็ดเดี๋ยวยังตรวจทองนะครับ หรือลอยเสื่องมากกว่าจัก หรือยังไง ครับ เพราะว่า สังเกตอีกอย่างหนึ่งคือจิ้มเพิ่นบวมตลอดเวลาครับตัวนี้ เดี๋ยวให้หมอเช็คมันนะครับว่ามันเป็นยังไง จิ้มบวมนะครับ สวัสดีครับแจ็คสเปโร่ แจ็คคนโก เมือง ยโสธรครับผม นี่ครับสาวนี่นะครับที่เอมันก้นตามอยู่ตอนนี้ หากินไกลๆกันนี่ละ เจ็ดวันแล้วเอ้ยแปดมือที่แปดครับมือนี่สิบท่านในเสื่อง มีแม่นี่ครับที่มีโอกาสที่นำ แม่นี่ก็ส่งทองมีส่งทองใหญ่แต่บุเด้อ เป็นไอเอกเขา เป็นได้จวดจาดบ่นี่เดี๋ยวดึงไว้ก่อน มันดมกับมันนิ่งครับแม่นี่แน่เบิ่งนี่จังได นี่สินิ่งอยู่บ่ ครับคิดว่ามือสองมือนี่ครับแม่นี่ หนึ่งสอง เอา หากินไปกินมันอยู่ บ่บ่ทันได้ ขึ้นแห้งครับพี่น้อง ทองดำกะ เดี๋ยวรอรอรอบมันเดี๋ยว ยี่สิบสี่ รอบวันที่สิบห้าครับทองดำ ตัวเล็กนี่ สาวโคราช นี่มันโผล่หัวไปข้างนอก สิบ่ออกไปพุ่นละ เอ้ยเอ้ย สิออกไปนอก สาวใช้บ้านตัวนี้ไป นี่มันต่ำลงมันสิลุยออกได้เลยนี่ ขาดเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขามาซ่อม สาวใช้บ้านครับ สาวใช้บ้านกับสาว อำเภอเมือง ย่างย่างว่าท่านได้ขืนนะครับ นี่ครับสาวนี่ก็ ครับผม ก็ ล่อเป็นสัตว์นะครับล่อเป็นสัตว์ เอ๋บางคนก็ล่อเป็นสัตว์อยู่ นี่ทองดำก็ช่วงน้ำกลนทองดำอยู่โอ้เป็นตะพานอีกบ่เนาะ สาวทองดำก็ได้ รอบวันที่สิบห้าครับทองดำ มันนี้วันที่อะไรสิบสอง เสียวเสียวครับสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้านี่ มีอาการนำกันนี่ก็เสียวเสียวกันอยู่ เสียวเสียวสิบพานนะครับ นี่แต่ว่าคือมันต่ำตัวผู้อยู่เดี๋ยว อยู่กินนมระบาด สาวทองดำนะครับรอบวันที่สิบห้ารอบใหม่นะครับ ถ้าบ่ชอบก็ต้องรักษากันอีกนะครับ ส่วนใหญ่กันควายมันเกินหาเดือนไปที่ผมแจ้งนะครับมันสิมีลูกยากนะครับเฮ้ยเฮ้ย บานคือโมโหเนาะบาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น เอาเอกมาคนไปแล้วครับ เอาไปยามน้องแพทด้วยเอก นี่ครับสาวแพท จัดให้เพิ่นเนี่ยสาวแพทนะ รุ่นอยู่ ครับดมอยู่ครับดมอยู่แต่ว่าสิอยู่บ่เท่านั้น บ่อยู่ ไปต่อครับ นี่ครับแพท เสน่ห์บ่แห้งบ่ นี่ครับมันก็เป็น สำหรับสาวแพทย์ครับก็ ต้องให้หมอ วินิจฉัยนะครับให้แพทย์วินิจฉัยว่ามันเป็นยังไงนะครับ มดลูกเป็นยังไงคือบ่ขึ้นคือบ่ อ่า เป็นสัตว์กับหมู ก็บอกพี่น้องนะครับควายกัน อยากให้ดีต้อง เป็นสัตว์อยู่บ้านมาแล้วอยากที่ไรก็รอบนะครับ ให้ชัดเจนก่อนนะครับบางที่ เป็นสัตว์บ่แน่นอนมา ควายมัน มดลูกอักเสบมดลูกก็มีปัญหาสิมันก็สิ สิบ่ได้เชื่องตามหมู่นะครับ ครับมันก็สิ เป็นปัญหาของควายนะครับ อยากให้เป็นสัตว์แน่นอนจังเอามาครับ ก็อยู่นี่ก็สิเหลืออยู่ สาวโครงการก็เหลืออีกสองตัวนะครับ สาวแพทย์กับสาวปุกลุก ก็สิเข้าคลอด ตรวจท้องนะครับ ตรวจมดลูก ตัวใดอีก สาวปินก็ บ่ทันออกครับสาวปุนก็สิออก แจ้งมือใดสิออก นุ่มกับไข่แล้ว นี่ยังไง ไปแล้วล่ะไป ไปไป เออข้างนี้บ่ฉีดยานะ แม่จาม แม่จามรอบวันที่สิบเอ็ดนะครับแม่นี่ รอบแรกวันที่ยี่สิบเอ็ด นี่ครับแม่ดอกจานนะครับ แม่ดอกจานเอกมงคล โอ้ปาสูว่าเอกมงคลอาจจะชอบสาวแก่ที <laughs> ว่าแต่เป็นสัตว์ครับ สาวแก่แม่ใหม่สาวน้อย อ่าผสมเบิดครับ จัดการอย่างเดียวครับแต่ว่า ขอให้เป็นสัตว์นะครับผม อย่างที่ไรก็เฮาหูจักว่าเป็นสัตว์มือใดนะครับ มันยังสิได้ อ่ามั่นใจว่าควายเฮาขึ้นปกตินะครับ โอ้ยมื้อนี้ก็สิบ่ บ่นำตัวใดนะครับนั่งกินหญ้าแนวนี้ ถ้าบ่ เสื่องอีกมือสองมือก็มีตัวต่อไปอาจจะ ปรึกษาหมอมารีดน้ำเชื้อนะครับ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวรอนะครับมันบ่มีบ่รู้จักว่าตัวไหนสิขึ้นนะครับ กำหนดมือบ่ค่อยได้นะครับ พอเคยวางฮอร์โมนมันก็ บ่ตรงมือไหมฮอร์โมนก็บ่ได้นะครับ นี่ลูกๆ <coughs> ต่างคนต่างหากินครับตัวนี้บ่มี บ่เห็นน้ำตัวใดเลย ทางนี้ก็สิเป็น แม่น้อง ของหอยแมวครับ เพิ่นแจ้งซื้อมาอยู่ผมลืมจำซื้อ จำลืมจำซื้อ กับแม่ไอ้โคราชตัวนี้แม่เงินครับ ซื้อเงิน ก็ยังบ่ทันได้ขึ้น ตันหยงกับสายฝนนะครับตัวนี้ น้องแพท นี่ครับเอกมงคลครับ ระยะไกล ครับสรุปว่ามื้อนี้ก็แนมเบิ่งแล้วคือสิบ่ บ่นำตัวใดครับ ถ่ายให้พี่น้องที่เอาควายมาผสมนะครับเบิ่งนะครับ ลักษณะการ จับสัตว์นะครับแล้วก็ ปล่อยร่วมฝูงนะครับตอนเช้าตอนแรง แต่ขึ้นก็คิดว่าไม่มีปัญหานะครับควายตัวนั้นก็ สามารถผสมได้แต่ว่าตอนนี้คือ บ่มีตัว นิ่งนะครับ มีแม่สาวจาก หอยแมวตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าบก หันน้ำอยู่ครับแต่ว่าบ่ทันได้นิ่งครับ แต่บ่นิ่งแล้วนี่ก็ขอ ยุติครับผม ยุติการ ไล่สดนะครับ เบื้องเบี่ยงมาคนอีกหน่อยนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวคนขยับร่องมืออีกนิดนึงครับ เดี๋ยวไล่ไปใส่สาวไอ้ปุกลุกดู คือส่งเร่งมาทางนี้ไปเอกไป ไปหาปุกลุกเด้อ ไป เอาย่างไปหาปุกลุกเพิ่ง ปุกลุกอยู่ทางหน้านะครับเป้าหมาย ที่ดมเขาเจ้าบ่ ไปไป <laughs> โอ้ยยางไฟยางมันบาน นี่ครับแม่นี่ครับที่ส่งขึ้น นี่ปุกลุกนะครับ บ่คือเลยครับพี่น้องมื้อนี้ ครับผม โอ้น้องยากลับมา สิปิดรายการแล้ว หญ้าคือสิหลายเนาะทั้งสวนม่อนครับ น้องยานะครับหญ้า หญ้าหลายครับช่วงนี้แต่ว่าก็ บางมองก็เริ่มฉีดยาฆ่าหญ้าครับช่วงนี้ อันตรายอยู่ครับ บ่กล้าออกไป เพิ่งเข้ามาทีคอยก็สิเพิ่งปิดที่กันนะมันนี่ ไล่สดมาแล้วช่วงบ่ทันได้นำตัวใดไหม นี่ครับสาวอุบล ตรวจท้องกำเครื่องกระเจียวกลับประมาณที่ยี่สิบกว่าครับเพิ่นแจ้งมากันผ่าน แต่ว่าคิดว่าไม่มีปัญหาครับสาวนี่ พี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งควายก็สนใจครับสาวนี่ ถามเปิดถามเปิดราคาอยู่ท่านนี่ถามเจ้าของเพิ่นนะครับ ของงามๆพี่น้องก็เห็นนะครับ ของงามๆก็เบิ่งง่ายครับ พี่น้องมาเยี่ยมมายามก็ เห็นงามๆก็อยากเปิดอยากได้กันครับ ครับผม ถ้าบ่มีหยังเกินไหวก็คิดว่า ขอยุติเพียงแค่นี้ครับผมพี่น้องเดี๋ยวจะพอกันไหมครับ ครับผมครับสวัสดีครับ